ทางน้องถูกใจต้องฝ่าน้ำเข้าไปครับ ไม่รู้ว่าจะฝ่าไปได้ไหม จะต้องตะลุยน้ำทะลุตะลุยน้ำไปแล้ว
ครูนกเล็ก
กับน้องถูกใจ สวัสดีค่ะ น้องถูกใจค่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ตอนนี้น้องถูกใจจะมาเล่นน้ำทะเล จริงอันนี้คือสระว่ายน้ำแต่ว่า เทเหมือนน้ำทะเลเลย ขึ้นก่อนนะคะ ความยากนะคะ ไปให้ลึกๆก่อนนะคะ นี่น้องถูกใจจะว่ายน้ำมันลึกค่ะแม่ตก เดี๋ยวเราจะไปเล่นอย่างอื่นกันนะคะ ไปเล่นอย่างอื่นกันค่ะ
ไปเล่นอะไรถูกใจ
เล่นตรงนู้น
นี่มันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวน้องถูกใจต้องใส่
อ๋อนี่คือการใส่แว่นใช่ไหมเนี่ย
ใส่แว่นตาก่อนใช่ไหมเตรียมความพร้อมไงเตรียมความพร้อม
โอ้โหจะรีบพร้อมไปไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวขึ้นแล้วค่อยใส่ก่อน ไปแล้วครับถูกใจไปแล้วครับเตรียมพร้อมโอ้นี่การเดินทางไปแล้วนะครับตอนนี้ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจครับวันนี้แปลกติกาห้ามพากล้องเข้าไปด้วยนะครับโอ้โหทางที่แบบว่า ดูสิดูสิโอ้โห เป็นการไต่บนทางครับ นี่ครับนี่ครับ ดีครับเป็นไงครับโอ้โหทางที่แบบว่า เป็นการไต่ไปบนราวครับเป็นการไต่ไปบนราวครับนี่ครับไม่ธรรมดาครับมีน้ำระหว่างทางด้วยซึ่งมีน้ำไหลกระเซ็นออกมาครับด้านนี้ทางน้องถูกใจต้องฝ่าน้ำเข้าไปครับไม่รู้ว่าจะฝ่าไปได้ไหมจะต้องตะลุยน้ำทะลุตะลุยน้ำไปแล้วโอ้โห โอ้โหผ่านน้ำเข้าไปแล้วครับน้องถูกใจผ่านน้ำเข้าไปแล้ว แล้วยังไงต่อครับไปต่อครับไปต่อ ด่านต่อไปนี่มีน้ำตกอยู่ด้วยด้านนี้จะยังไงดีโอ้โห โอ้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจครับจะต้องเดินทางลุยต่อไปครับยังด่านต่อไปครับตอนนี้ โอ้โหเป็นทางบันไดอย่างนี้เลยครับเป็นทางบันไดอย่างนี้เลยครับ โอ้โห น่ากลัวมากน่ากลัวมาก แต่ต่อไปนี่มันยังไงเนี่ยโอ้โหมีน้ำระหว่างทางด้วยการฉีดน้ำแข่งกันครับ โอ้โหสู้กันอย่างดุเดือดครับสู้กันอย่างดุเดือดโอ้โหด้านนู้นก็ยิงมาครับด้านนู้นก็ดินมาด้านนู้นก็ยิงมาครับโอ้ยังไงครับถึงเวลาต้องไปต่อแล้ว โอ้ โหมาสะพานนี้ครับมาสะพานนี้ครับ โอ้โหเป็นการข้ามสะพานครับ โอ้ น้ำก็ไหลล่วงมาตลอดเลยตอนนี้ โอ้โหเป็นการเดินไต่สะพานไปครับเดินไต่สะพานไปโอ้ โอ้เป็นการลงไปในชิงช้าแล้วครับ โอ้ไต่ชิงช้าไปแล้วไต่ชิงช้าไปแล้ว โอ้ โดดน้ำเลยอ่ะตอนนี้ โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว โอ้แต่ตรงนั้นมี โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วโอ้ยระวังนะผมนะ โอ้ โอ้เก่งมากถูกใจเก่งมาก โอ้โหกล้าหาญมากกล้าหาญมากโอ้เก่งจริงวันนี้เก่งมากเลยนี่เก่งมากเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอด เสร็จสิ้นภารกิจครับโอ้โหผ่าด่านอันตรายแล้วเรียบร้อยแล้วสุดยอดจริงๆเลยโอ้ สุดยอดจริงๆเลย
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้ไปเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สามารถชมคลิปอื่นๆ สนุกๆ ของครูนกเล็กได้ตามลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย